สำหรับงาน Motor Expo ปี 2015 นะครับ ทางบริษัท เบิร์นรับเบอร์ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าใหม่ที่มาดูแลแบรนด์ KTM ในประเทศไทย ก็จะนำมอเตอร์ไซค์ที่เป็นไฮไลท์มาโชว์ในงานนี้นะฮะทั้งทางด้าน street และทางด้าน Adventure ทางด้าน street เนี่ย ถ้าพูดถึงไฮไลท์ก็ต้องพูดถึง Super Duke Adventure 1290 นะฮะสำหรับทาง Adventure ในรอบนี้ก็จะมีรุ่น EXC ที่เป็น Limited Edition 6 Days มานำเสนอด้วยนะครับ นอกจากนี้ทาง Burn Rubber ยังจัดเตรียมโปรโมชั่นพิเศษ แพ็กเกจต่างๆ ที่น่าสนใจสำหรับมาดูแลลูกค้าทั้งเก่าและใหม่นะฮะที่รักในแบรนด์ KTM ทางบริษัท Burn Rubber ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ รักในแบรนด์ KTM มาเจอกันที่งาน Motor Expo ที่บูธ KTM ของเราได้นะครับ ขอบคุณครับ